สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่องค่ายนี้มีผี โดยคุณเก่งลั่นทุ่งได้มาเล่าไว้ในช่อง The Ghost Radio นะครับ ก็ไปรับฟังคลิปต้นฉบับเต็มๆกันได้นะก่อนนะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าท่านจะได้อรรถรสการบทสนทนา การลำดับเรื่องราวนะครับ ท่านจะเข้าใจในการสรุปประเด็นของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสรุปประเด็นกัน ก็ จะลำดับเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ แบบย่อๆแล้วกันนะครับ โดย เรื่องราวเนี้ยเป็นประสบการณ์ของคุณเก่งในการเข้าค่ายคุณธรรมเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วที่จังหวัดสระบุรีก็ซึ่งมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น ก็โดยมีเรื่องราวหลักๆเกี่ยวกับเพื่อนสองคนที่ชื่อนกและก็ภพที่เจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในค่ายนี้นะครับ โดยผมจะเล่า โดยเหตุการณ์น่ะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนกก่อนละกัน ซึ่งระหว่างทางครับไปหอประชุมในคืนเข้าฐาน คุณเก่งเจอคุณลุงที่ตัดต้นไม้อยู่หน้าศาลเพียงตา ลุงคนนั้นบอกกับคุณเก่งว่าค่ายนี้มีผีนะครับ เอ่อสำหรับเรื่องของราวของคุณนกก็คือในการเข้าฐานสุดท้ายที่เป็นการทำสมาธิในบ้านสังกะสี นกเกิดอาการหวาดกลัวแล้วก็โวยวาย หลังจากนั้นในระหว่างทางเดินกลับหอประชุม นกก็เห็นผู้หญิงรูปร่างประหลาดอยู่บนต้นไม้และก็กรีดร้อง นกบอกว่ารู้สึกอ่ะเหมือนโดนอะไรพุ่งใส่แล้วก็เหมือนหลุดไปอีกที่หนึ่งก่อนที่จะหมดสติไป ตอนเช้านกก็ต้องไปทำพิธีขอขมาที่ต้นไม้ใหญ่ ต่อไปก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับภพ ภพเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องศาลเพียงตา แล้วก็ชอบพูดจาลบหลู่ ในการแสดงรอบกองไฟ ภพก็จะมีอาการแปลกประหลาด ร้องไห้แล้วก็พูดคำว่าผมขอโทษ ภพเห็นกับตา เออ เห็นภาพตาแล้วก็ยายมายืน กดตรงหน้าแล้วก็ชี้หน้านะครับ เช้าวันต่อมาภพก็ถูกพาไปทำพิธีขอขมาที่ศาลเพียงตา นอกจากนี้คุณเก่งก็ยังกล่าวถึงลุงที่เจอหน้าศาล ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่มีใครเห็นนอกจากคุณเก่ง คุณเก่งก็เจอคุณลุงสองครั้ง โดยครั้งแรกเห็นลุงกำลังตัดต้นไม้อยู่หน้าศาลเพียงตา ในวันที่เดินทางมาถึงค่าย ครั้งที่สองก็เจอระหว่างทางเดินไปหอประชุม เพื่อทำกิจกรรมเข้าฐาน ลุงก็ได้ทักแล้วก็บอกว่าค่ายเนี้ยมีผีนะ แต่เพื่อนคนอื่นน่ะกลับไม่เห็นคุณลุงคนนี้เลย ทีนี้ก็จบไปแล้วกับการ ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบคร่าวๆนะครับ ต่อไปเราจะมาสรุปประเด็นสำคัญที่จากการที่เราฟังเรื่องนี้เราได้อะไรบ้างนะครับ โดยประเด็นแรกที่เราจับมาได้นั่นก็คือเรื่องของการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติของนกนะครับ ระหว่างทางเดินกลับจากฐานสุดท้าย การเข้าค่ายคุณธรรมนกเห็นผู้หญิงรูปร่างประหลาดอยู่บนต้นไม้ ก็ทำให้เธอตกใจและก็กรีดร้อง นกอ้างว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนอะไรพุ่งใส่อย่างแรง แล้วก็เหมือนหลุดไปยังอีกที่ที่หนึ่งที่เป็นป่ามืดอ่ะก่อนที่จะหมดสติไป หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว อาจารย์ก็ได้ทำพิธีโดยใช้พระของคอของนกทำให้นกร้องกรีดแล้วก็สลบไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นนกก็ต้องไป เข้ารับการทำพิธีทางศาสนาเพื่อขอขมาที่ต้นไม้ใหญ่ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นกรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เบาตัวลง ต่อไป ประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือ ประเด็นเรื่องของการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติของภพและการไม่เคารพสถานที่ ภพเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็และก็เคยลบหลู่ศาลเพียงตาที่ทางเข้าค่าย โดยบอกว่าศาลแบบนี้มีไว้หลอกเด็ก ในการแสดงรอบกองไฟ ภพก็มีอาการแปลกประหลาด ร้องไห้แล้วก็พูดคำว่าผมขอโทษ ภพเห็นภาพตาและยายที่น่ากลัวปรากฏตัวต่อหน้าเขา เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ภพอะหวาดกลัวและก็สำนึกผิดไปเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้นภพก็ต้องไปทำพิธีขอขมาศาลเพียงตา หลังจากทำพิธีขอขมาเสร็จภพก็ไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งเดินกลับถึงโรงเรียน ต่อไปประเด็นสุดท้ายครับ นั่นก็คือเรื่องของ การปรากฏตัวของลุงปริศนาและก็การเตือนเรื่องผีในค่าย คุณเก่งครับได้พบกับชายลึกลับที่หน้าศาลเพียงตาในวันที่เดินทางมาถึงค่าย ชายคนนี้ครับได้เตือนคุณเก่งว่าค่ายนี้มีผีนะ แต่คุณเก่งก็ยังเห็นลุงคนเดิมอีกครั้งระหว่างเดินไปหอประชุมในคืนเข้าฐาน แต่ว่าเพื่อนคนอื่นๆน่ะกลับไม่เห็นชายคนนี้ ดังนั้นการปรากฏตัวของชายคนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนา แล้วก็เพิ่มความน่าขนลุกให้กับเรื่องราวนะครับ ต่อไปเรามาถึงช่วง คำถามวัดการฟังของแต่ละท่านนะครับ ว่าแต่ละท่านนะจับใจความหรือเข้าใจเรื่องนี้กันมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยคำถามแรกนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ใดที่ทำให้นกอ่ะเกิดอาการหวาดกลัว แล้วก็โวยวายในการเข้าฐานสุดท้าย ข้อ เอ เห็นผู้หญิงรูปร่างประหลาดอยู่บนต้นไม้ ข้อ บี ได้ยินเสียงแปลกประหลาดในบ้านสังกะสี ข้อ ซี พบคุณลุงที่ตัดต้นไม้อยู่หน้าศาลเพียงตา และคำตอบก็คือข้อ B นะครับ ก็คือได้ยินเสียงแปลกประหลาดในบ้านสังกะสี คือในการเข้าฐานสุดท้ายที่เป็นการทำสมาธิในบ้านสังกะสีนกเกิดอาการหวาดกลัวแล้วก็โวยวาย ซึ่งเป็นผลมาจากการได้ยินเสียงแปลกประหลาดที่ทำให้เธอ รู้สึกกลัวนั่นเอง ต่อไป คำถามต่อไปนะครับ นั่นก็คือหลังจากเหตุการณ์ในบ้านสังกะสีแล้ว นกเห็นอะไรระหว่างทางเดินกับหอประชุม ข้อ A ผู้หญิงรูปร่างประหลาดอยู่บนต้นไม้ ข้อ B เงาดำที่ตามหลังเธอ ข้อ C แสงไฟประหลาดในป่า คำตอบ ก็คือข้อ A นะครับ ผู้หญิงรูปร่างประหลาดอยู่บนต้นไม้ ระหว่างทางเดินกลับหอประชุม หลังจากการเข้าฐานสุดท้ายแล้วอ่ะ นกเห็นผู้หญิงรูปร่างประหลาดอยู่ บนต้นไม้ก็ทำให้เธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ต่อไป คำถามต่อไปนะครับ พูดถึงพบมั่ง พบมีอาการแปลกประหลาดในกิจกรรมใดของค่าย ข้อ A การทำสมาธิในบ้านสังกะสี ข้อ B การแสดงรอบกองไฟ ข้อ C การเดินป่าตอนกลางคืน และคำตอบก็คือข้อ B นะครับ ในระหว่างการแสดงรอบกองไฟพบมีอาการแปลกประหลาดร้องไห้แล้วก็พูดคำว่าผมขอโทษ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ปกตินั่นเอง ต่อคำถามต่อไปนะครับ นั่นก็คือ พบเห็นภาพของใครมายืนกด มายืนกดกดตรงหน้าแล้วก็ชี้หน้าเขานะครับ ข้อ A พ่อและแม่ ข้อ B ตาและยาย ข้อ C เพื่อนสนิท คำตอบก็คือข้อ B นะครับ พบเห็นภาพตาและก็ยายยืนโกรธตรงหน้าแล้วก็ชี้หน้าทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวแล้วก็สำนึกผิด ไปคำถามสุดท้ายนะครับใครเป็นคนเดียวที่เห็นคุณลุงตัดต้นไม้อยู่หน้าศาลเพียงตา ข้อ A นก ข้อ B พบ ข้อ C คุณเก่ง และคำตอบก็คือข้อ C ครับคุณคุณเก่งคุณเก่งอ่ะเป็นคนเดียวที่เห็นลุงที่ตัดต้นไม้อยู่หน้าศาลเพียงตาโดยไม่มีเพื่อนคนอื่นเห็นลุงคนนี้เลย ก็จบไปแล้วสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของเรื่องค่ายนี้มีผีที่คุณเก่งลั่นทุ่งได้มาเล่ากันไว้นะครับผมก็ยังอยากยืนยันให้ทุกท่านทราบว่าการฟังคลิปเต็มๆอ่ะท่านจะเข้าใจ การดำเนินเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้าใจกว่าการที่ผมมานั่ง ไล่เรียงนะครับ ก็อยากฝากไว้นะครับสำหรับ เรื่องผีอ่ะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามีมากเหลือเกินนะครับ บางครั้งบางทีบางเรื่องผมไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องไหนมาก็อยากให้ผู้ฟังลองแนะนำกันเข้ามานะครับ ผมจะได้ ลองเอามาทบทวนแล้วก็มา จับประเด็นกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้กัน พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตอนอะไรก็ลองติดตามฟังนะครับ สวัสดีวันนี้สวัสดีครับ